สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และจะ scope ในเรื่องของวันวาเลนไทน์ให้กับตัวคุณด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันไพ่เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับในช่วงครึ่งแรกของเดือน กุมภาพันธ์นะครับไพ่เป็นแรกเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่3ถ้วยเลยทีเดียว3ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของข่าวดีไพ่ของการที่คุณกับเขาอาจจะมีการแบบเหมือนมีกิจกรรมร่วมกันกับการไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆนะครับอาจจะเป็นในลักษณะของการที่เขากับเรานั้นอาจจะมีโอกาสเดินทางนะครับไปเที่ยวในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็ได้ออกเดทนะครับหรือบางคนอาจจะไปฮันนีมูนกันในวันวาเลนไทน์ก็อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะไม่ใช่วันวาเลนไทน์แต่ว่าอยู่ใน range ประมาณช่วงเดือน กุมภาพันธ์ในช่วงต้นนี้นะครับมีโอกาสค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะอาจจะไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตานะครับหรืออาจจะไปเลี้ยงไปฉลองกันในวันวาเลนไทน์ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันและมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่ความรักของคุณนั้นจะมีความสุขความสมหวังมีความเริ่มล่ำอะไรว่า <laughs> มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆต่อกันและกันบางคนอาจจะได้ในเรื่องของคอมมิตเมนต์ได้จากไพ่6ถ้วยนะครับบางคนอาจจะได้รับของขวัญของกำนัลนะครับไปในรูปของการเป็นแบบเช่นแหวนแทนใจสร้อยคอจี้นะครับหรือเป็นในเรื่องของ ดอกกุหลาบช่อกุหลาบนะครับช็อกโกแลตหรือว่าเป็นเรื่องของ สิ่งแทนใจอะไรที่มันเป็นรูปธรรมก็ได้และถ้าเกิดนามธรรมก็คือ commitment ก็คือความรักความสัมพันธ์ที่เขาปฏิบัติต่อเรานะครับที่ดีในวันวาเลนไทน์ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะ6ถ้วยเนี่ยมันคือการได้รับเนาะดังนั้นเนี่ยค่อนข้างดู happy มากๆนิดนึงเลยแหละในวันวาเลนไทน์นะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์มีเกณฑ์โดดเด่นมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะปฏิบัติต่อตัวเราแล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเราในการที่อาจจะดูให้ มีผลที่ดีตอบรับนะครับกับในเรื่องของวันวาเลนไทน์ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเนาะเพราะ6ถ้วยเนี่ยคือการได้รับแล้วก็3ถ้วยคือข่าวดีหรือการเฉลิมฉลองกันอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างในสิ่งที่คุณนั้นน่าจะปรารถนาในหลายๆคนก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับความรักความสุขการเติมเต็มยังถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ค่อนข้างดีเนาะ ส่วนใครนะครับความรักความสัมพันธ์ที่เราอาจจะกำลังอดทนรอคอยดู สถานการณ์หรืออาจจะกำลังรอคอยในวันวาเลนไทน์อยู่เนาะก็อาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกที่อาจจะดูไปแบบช้าๆไปแบบเนิ่นๆเนิ่มๆนิดนึงนะครับแต่มันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่บอกไปข้างต้นเพราะมีไพ่ของความสุขความสมหวังขึ้นมามีไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับแล้วก็มีไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมา2ใบนี้แปลว่าเราค่อยๆปรับค่อยๆประคับประคองไปนะครับเราอย่าเพิ่งตัดสินใจบางคนเนี่ยเข้าเดือนกุมภาปุ๊บเรามีความคาดหวังละว่าวาเลนไทน์นี้เขาจะอะไรให้เราบ้างเขาจะพาเราไปไหนบ้างเขาจะอะไรยังไงบ้างบางครั้งอาจจะเกิดการ action ค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วมันทำให้เราค่อนข้างที่อาจจะดูแบบลุ้นนะครับมากหน่อยหรืออาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลได้ในสำหรับบางคนได้มีไพ่ The Moon เกิดขึ้น The Moon เนี่ยบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูคิดมากวิตกกังวลได้นะครับบางครั้งก็อาจจะรู้สึกแบบ เข้าข้างตัวเองมากขึ้นก็ได้คือ The Moon เนี่ยมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียไพ่ The Moon เนี่ยคือไพ่ของการขยายนะครับขยายอากัปกิริยาความรู้สึกและก็ภาวะจิตใจของเราแต่ส่วนมากนะครับ ไพ่เนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนขยายได้ทั้งดีและก็ร้ายใช่ไหมแต่ตามจริงแล้วไพ่ The Moon เนี่ยมันจะขยายไปในทาง negative ซะมากกว่าอันนี้ก็พยายามฟื้นฟูตัวเองอย่าไปยึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปเพราะถ้าเกิดเราพยายามยึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้นโดยที่เราไม่ใช้สติกับการคิดที่ถูกที่ควรคือไพ่ The Hierophant มาคุณควรจะต้องคิดในทางที่มันดีเราอย่าไป คิดในทางที่มันลบนะครับไพ่เด็กถือถ้วยก็เป็นการเปิดรับเปิดกว้างในการที่ต้องมองมุมมองในทิศทางที่เป็น positive มากกว่านะครับเพราะว่าเด็กถือถ้วยเนี่ยคือการที่เราอาจจะต้องพยายามมองโลกในแง่ดีให้มากขึ้นเราอาจจะต้องพยายามศึกษาพยายามเข้าใจพยายามเก็บเล็กผสมน้อยเด็กถือเหรียญก็คือการเก็บเล็กผสมน้อยการเข้าใจการเรียนรู้การพัฒนาส่วนไพ่ใบนี้คืออัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญเนี่ยอาจจะดูช้าอาจจะดูหน่วงแต่มันมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จและมีความมั่นคงมากที่สุดใน ทั้งหมด4อัศวินอัศวินธาตุเหรียญเนี่ยคือเป็นอัศวินที่ค่อนข้างเช็คชัวร์ที่สุดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยหนักแน่นมั่นคงนะครับให้มากหน่อยเนาะแล้วก็พยายามเปิดรับเปิดกว้างในทิศทางที่เป็น positive มากๆหรือเราอาจจะต้อง balance สมดุลตัวเองสักพักหนึ่ง2เหรียญคือการ balance สมดุลในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันนะครับแล้วพยายามทำให้ตัวเองดูเข้มแข็งดูมั่นคงที่ดีนะครับให้เราพยายามเปิดรับเปิดกว้างในมุมมองความรู้สึกปรับ mindset ของเราปล่อยวางมีไพ่ judgment ไพ่ judgment หมายถึงไพ่ของการหลุดพ้นและการปล่อยวางถ้าเราหลุดพ้นปล่อยวางนะครับแล้วมองโลกในทิศทางที่ดีขึ้นเราอย่าจมอยู่กับอะไรที่มันเป็นแบบเงาสะท้อน ทางที่มันเป็น negative ในเรื่องของภาวะจิตใจของเราจนเกินไป นะครับให้เราพยายามหลุดออกมาจากความรู้สึกที่มันเป็นความภวังค์หรือความกังวลของเรานะครับแล้วอยู่กับความเป็นจริงคุณต้องพยายามปรับตัวเองให้เข้มแข็งโดยการที่ใช้สตินะครับเราต้องพยายามเข้มแข็งด้วยตัวเองแล้วก็ปรับมุมมองปรับ mindset ของเราให้มันสอดคล้องกับในเรื่องของความรู้สึกที่เราอยากจะเป็นอยากจะได้ถ้าเราอยากจะมีความสุขเราอยากจะมีความรู้สึกกับในเรื่องของวันวาเลนไทน์ให้มันมีความแฮปปี้ที่สุดเราก็ต้องทำตัวเองให้สดใสร่าเริงนะครับไม่ใช่ว่าพยายามจมกับความรู้สึกแล้วก็พยายาม ที่จะบางคนนะครับอันนี้สำหรับบางคนบางคนอาจจะเรียกร้องนะครับในวันวาเลนไทน์ก็ได้เพราะบางทีก็อาจจะมีการเปรียบเทียบใดๆเนาะมันอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกันบ้างในสำหรับบางคนแต่แค่บางคนเนาะเพราะว่าไพ่บอกว่าตัวตนได้3ถ้วยกับไพ่6ถ้วยยังไงความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ถ้าเราเข้มแข็งพอรักตัวเองมากพอที่จะ คิดแล้วก็ตัดสินใจอะไรด้วยสติความคิด balance สมดุลตัวเองไปในที่สุดเนี่ยคุณจะได้รับโอกาสดีๆได้รับความรู้สึกดีๆการที่เราเข้าใจการเก็บเล็กผสมน้อยกับความรู้สึกที่มีต่อเขาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นวัคซีนหรือเป็นภูมิคุ้มกันนะครับให้กับความรักที่ดีต่อความรู้สึกระหว่างกันและกันได้มากขึ้นและเราก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์กับความรู้สึกที่เราอาจจะติดติดขัดขัดในอดีตแล้วทำให้เรา เติบโตและพัฒนาทำให้เรามีโอกาสที่จะมี commitment นะครับได้โอกาสได้ในเรื่องของการได้รับโอกาสดีๆการมีช่อดอกไม้ของขวัญนะครับหรือว่าของแทนใจสิ่งต่างๆแบบนี้มันน่าจะมีคุณค่าในทางรู้สึกกับในเรื่องของความ หวังของตัวคุณมากขึ้นนั่นเองเนาะส่วนใครที่อินในวันวาเลนไทน์มากเกินไปเนี่ย The Moon เนี่ยมาประมาณบางคนเนี่ยค่อนข้างอินจัดมากเลยสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับอาจจะต้องพยายามปล่อยวางนิดนึงเนาะการที่เราอินในวันวาเลนไทน์มันไม่ผิดนะแต่ถ้ามันมากเกินไปอ่ะเราจะไม่สามารถควบคุมมันได้นะครับแล้วมันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะกดดันไพ่ใบนี้5ดาบมันคือการมีความคิดที่ขัดแย้งกันนะครับมันมีโอกาสที่เราอาจจะดำดิ่งลงไปได้ดังนั้นเนี่ยพยายามฟื้นฟูแล้วก็พยายามหลุดออกมาจากความรู้สึกเราอินกับวันวาเลนไทน์ได้แต่อย่าให้ทุกอย่างมันครอบเราให้เรามีสติกับการตั้งมั่นให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนก็ฝากไว้สำหรับใครที่ไม่ได้อินในวันวาเลนไทน์นิดนึงนะครับว่าความรักความสุขความหวังจริงๆแล้วอ่ะคุณก็อาจจะคิดว่าทุกๆวันเนี่ยมันเป็นวันแห่งความรักได้ไม่จำเป็นต้องวันวาเลนไทน์ก็ได้บางคนไม่อินถูกไหมครับ คนที่ไม่อินเนี่ยก็ไม่ผิดหรอกนะครับแต่อยากจะบอกว่าในการที่เราอาจจะมองอะไรที่มันละเลยไปจุดเล็กๆหรือเราอาจจะไม่ได้อินเนี่ยนะครับในเรื่องของความรู้สึกเหล่านั้นน่ะมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่คุณมองข้ามแต่จริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับเพราะมันมีไพ่ The Moon เพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้าง deep in deep อะกับความรู้สึกมากๆเลยนะครับเพราะว่าอาจจะ sensitive มากเลยนะเพราะบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเขาไม่รักเราหรือเปล่าใน วันวาเลนไทน์ถึงไม่แสดงออกทั้งที่ตามจริงแล้วมันไม่ใช่เลยแต่เขาก็อาจจะคิดไปในมุมนี้ได้ถูกไหมครับแต่ถ้าเราอ่ะพยายามแบบใส่ใจดูแลกันและกันในเรื่องของวันวาเลนไทน์แค่คุณ take care เขามากขึ้นหน่อยหรือพยายามรักเขามากขึ้นหน่อย treat กับเขามากขึ้นหน่อยในวันวาเลนไทน์เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เสริมสร้างเสน่ห์เมตตาให้กับตัวคุณและเขามีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้มากขึ้นเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าสิ่งเล็กๆของคุณอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งเพราะบางคนอาจจะ sensitive ค่อนข้างมากกับในเรื่องของวันวาเลนไทน์ก็ได้เช่นกันนะครับถ้าเราเติมเต็มตรงนั้นให้กับกันและกันได้ทุกอย่างก็จะ successful ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงมากๆเลยเนาะก็อวยพรให้ทุกๆท่านมีความสุขความสมหวังมากๆในวันวาเลนไทน์ปี 2567 นี้ทุกๆท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ